พระเมตตาห่วงใยปวงประชาสู้ภัยโควิด ท่ามกลางวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญ และพระราชทานพระบรมราโชบายในการรับมือกับโรคระบาดใหญ่ในครั้งนั้น ทรงมีความห่วงใยประชาชน พระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัย เครื่องมือทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนำไปใช้ให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในระบบการเฝ้าระวัง และค้นหาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เชิงรุกอย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแก่ปวงชนชาวไทย